สวัสดีครับผมบอยครับที่ปรึกษาการขายยนต์ฟอร์ดนะครับอยู่ที่ฟอร์ดสาขาพระประแดงนะครับวันนี้ครับบอยนำรถยนต์ Next-Gen Everest นะครับมารีวิวให้ลูกค้าชมกันครับเป็นตัวไทเทเนียมขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับราคาขายณวันนี้อยู่ที่ หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับเดี๋ยวบอยพาชมว่าคันนี้มีการตกแต่งอะไรบ้างนะครับเชิญรับชมครับ เริ่มจากด้านหน้านะครับตัวนี้นะครับเราทำการเปลี่ยนกระจังหน้านะครับเป็นกระจังหน้ารุ่นเดียวกับของสปอร์ตนะครับตอนนี้ลูกค้าเนี่ยอยากได้แบบเป็น สีดำนะครับพวกโครเมียมเนี่ยอยากจะเปลี่ยนสีดำทั้งหมดเลยนะครับคันนี้บอยก็เปลี่ยนเป็นกระจังหน้าตัวสปอร์ตให้นะครับ ตัวโลโก้ตรงของสปอร์ตเนี่ยจะเป็นสีดำแบบนี้ด้วยนะครับ แล้วก็กล้อง ข้างหน้าเนี่ยใช้งานได้ปกตินะครับ ด้านล่างนะครับก็ทำการ wrap นะครับสติ๊กเกอร์นะครับเป็นสีดำเงานะครับแบบนี้เลยนะครับ ตัวรถเนี่ยตัวรุ่นไทเทเนียมเนี่ยจะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลใช่ไหมฮะแล้วก็ตัวของ ไฟหน้าเนี่ยจะเป็นไฟหน้าแบบ Matrix แอล อี ดี นะครับพร้อมไฟวิ่งกลางวันนะครับแล้วก็จะมีเซ็นเซอร์กะระยะหกจุดนะครับ ไฟตัดหมอกก็เป็น แอล อี ดี นะครับตัวไฟหน้าเองเนี่ยจะมีระบบปรับมุมลำแสงอัตโนมัตินะครับพร้อมกับระบบไฟป้องกันเออป้องกันไฟแยงตาด้วยนะครับ มาดูในส่วนของด้านข้างกันบ้างนะครับด้านข้างนะครับคันนี้นะครับเราทำการเปลี่ยนล้อนะครับ ล้อเป็นของอ่า เวกเวลนะครับ อ่าตัวนี้ก็จะเป็นอ่าสีดำเงานะครับตัวล้อนี่ต้องบอกว่า บอยใส่ยางเดิมนะครับชิ้นยางที่ สองห้าห้าทับห้าสิบห้า อาร์ ยี่สิบ นะครับ ความสวยๆนี้เลยนะอ่าให้ดูนะครับ ด้านข้างนะครับก็ยังทำการตกแต่งเพิ่มเติมนะครับอย่างที่บอยบอกครับรุ่นไทเทเนียมเนี่ยจะเป็นโครเมียมส่วนใหญ่นะครับอันนี้นะครับ ในส่วนของราวหลังคาเนี่ยก็ทำการ wrap สีดำนะครับแล้วก็กระจกมองข้างนะครับก็ทำการ wrap เป็นสีดำนะครับแล้วก็ตัวของแก้มด้านข้างเองนะครับทำการ wrap สีดำนะแบบนี้นะครับแล้วก็ พวกคิ้วนะครับคิ้วกระจกนะครับ คิ้วกระจกมือเปิดพวกนี้ทำสีดำหมดเลยนะครับชามด้านล่างนะครับ ก็ทำเป็นสีดำนะแล้วก็ตัวไทเทเนียมนะครับทำสีดำหมดเลยนะครับ ก็คันนี้ลูกค้าเนี่ยจะเน้นเป็นสีดำอย่างที่ผมบอกนะครับ มาดูในส่วนของด้านท้ายกันนะครับด้านท้ายไฟท้ายของรุ่นนี้จะเป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี Signature นะครับแล้วก็ตัวคำว่าไทเทเนียมนะครับกับ สี่คูณสี่ เนี่ย ตรงนี้ก็ทำเป็นสีดำให้ลูกค้านะครับก็เรียกว่า โทน คุมโทนดำทั้งหมดเลยนะครับ ตัวรถเองนะครับด้านในอ่ะเดี๋ยวบอยพาดูด้านในนิดนึงนะครับ ด้านในตรงนี้นะครับก็ จะเป็นเบาะหนังนะครับปรับไฟฟ้านะครับคู่หน้านะปรับได้แปดทิศทางนะครับเกียร์นะครับเป็นเกียร์ไฟฟ้าแบบ e-shifter นะนะครับแล้วก็จะมี โหมดการขับขี่ให้นะครับปรับเปลี่ยนจาก ตัวหมุนวงกลมนะครับตรงนี้แล้วก็ อันนี้เปิดในโหมดของกล้องอยู่นะครับก็ต้องบอกว่า กล้องในคมชัดมากนะครับแล้วก็มีไฟภายในห้องโดยสารครับเป็นสีฟ้าแบบนี้เลยนะครับพวงมาลัยไฟฟ้านะครับปรับได้สี่ทิศทางนะครับแล้วก็หน้าจอของพวงมาลัยเนี่ย จะมีขนาดใหญ่นะครับแบบนี้เลยนะครับ ตัวรถเองนะครับหลังคาก็จะเป็นหลังคาสลูปนะครับ ได้ครึ่งหนึ่งนะครับด้านหน้านะ ก็อันนี้คือรีวิวนะครับ การตกแต่ง ให้ลูกค้าได้ชมกันนะครับเผื่อลูกค้าชอบสไตล์โทนดำนะครับ ก็ สามารถแจ้งบอยได้นะครับก็ถ้าลูกค้าสนใจนะครับ สามารถที่จะโทรเข้ามาสอบถามโปรโมชั่นกับบอยได้นะครับ เบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ แปด หก นะครับ สาม สอง สาม สอง ห้า หนึ่ง แปด นะครับ หรือว่า add ไอ ดี ไลน์บอยตามเบอร์โทรได้เลยนะครับ วันนี้บอยฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ เป็นกำลังใจบอยด้วยนะครับบอยขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ